สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,194 ชุด พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวกับครอบครัวผู้ประสบอุทกภัย องคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอ 7 อำเภอที่เป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยประกอบด้วยอำเภอเสนาบางบานผักไห่พระนครศรีอยุธยาบางไทรบางปะอินและบางปะหันเพื่อเชิญไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยต่อไปและมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนในหลายพื้นที่อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆติดตามสถานการณ์มิให้ประมาทและเตรียมความพร้อมให้หน่วยงานและจิตอาสาพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที องคมนตรีซักถามครอบครัวของเด็กที่ป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับตาและประสานจังหวัดให้โรงพยาบาลเสนาให้ความช่วยเหลือและพูดคุยกับครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่มีเด็กแรกเกิดและเด็กเล็กถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ 2 ปี ภายในบรรจุสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กอาทิตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กและนมผง จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลรานจระเข้3ชุดพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวเป็นกำลังใจให้สามารถผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี ปัจจุบันระดับน้ำลดลงแต่มีเพิ่มขึ้นอีกบ้างในเช่นวันนี้ จังหวัดได้ประสานกับหน่วยงานในพื้นที่เช่นหน่วยงานของกรมชลประทานและกรมอุตุนิยมวิทยาติดตามการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาและปริมาณฝนเพื่อแจ้งให้กับประชาชนเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพราน mon ty กุลราชอาสาสมัครทหารพรานกองสิงห์รักประเสริฐศรีและอาสาสมัครทหารพรานนราธิปสุขแก้วเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพราน 4515 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 45 บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณบ้านบางโงรูโบอาแนหมู่ที่ 7 ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ พระราชวงศ์และประชาชนทรงลงพระนามและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงลงพระนามถวายพระพรหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นการส่วนพระองค์ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นอกจากนี้มีคณะบุคคลและประชาชนอาทิผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 1ผู้บัญชาการกองพลที่ 1รักษาพระองค์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนำแจกันดอกไม้ไปถวายพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สำหรับแจกันดอกไม้โปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกคน องคมนตรีติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปติดตามสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสมุทรปราการอาทิโครงการถนนวงแหวนอุตสาหกรรมอำเภอพระประแดงโครงการตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นโครงข่ายถนนรองรับการขนส่งและลำเลียงสินค้าจากท่าเรือกรุงเทพมหานครต่อเนื่องไปถึงพื้นที่อุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการและพื้นที่อื่นๆของประเทศเพื่อไม่ให้รถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าตัวเมืองหรือทิศทางอื่นเป็นสาเหตุของการจราจรติดขัด โดยมีสะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 ในแนวถนนวงแหวนอุตสาหกรรมเป็นเส้นทางเชื่อมโยงของพื้นที่เขตราชบูรณะยานาวากรุงเทพมหานครและอำเภอสำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการผ่านโครงข่ายของถนนวงแหวนอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกับระบบโครงข่ายทางด่วนและเส้นทางต่างๆ จากนั้นเยี่ยมชมการบริหารจัดการน้ำที่โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริและรับฟังสถานการณ์น้ำและโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริปี 2538 ให้พิจารณาวางโครงการและปรับปรุงขุดลอกและก่อสร้างตามความเหมาะสมเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งใช้คลองลัดโพเป็นทางลัดระบายน้ำเหนือออกทะเลเริ่มก่อสร้างปี 2545 แล้วเสร็จปี 2548 การดำเนินงานสามารถทราบถึงคุณภาพน้ำและประสิทธิภาพการระบายน้ำที่แท้จริงของประตูระบายน้ำคลองลัดโพเพื่อประกอบการพิจารณาการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมและช่วยบรรเทาอุทกภัยบริเวณฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงมาถึงจังหวัดสมุทรปราการ ในปี 2550 กรมชลประทานร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศึกษาวิเคราะห์ศักยภาพด้านไฟฟ้าพลังน้ำและการปรับปรุงคุณภาพน้ำและยื่นขอจดทะเบียนสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในพระปรมาภิไธยประกอบด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์และโครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ ในปี 2554 ได้พระราชทานนามสิทธิบัตรดังกล่าวว่าอุทกพลวัตมีความหมายคืออุทกหรือน้ำบวกกับพลวัตหรือการเคลื่อนที่เคลื่อนไปด้วยแรงเท่ากับกังหันผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำไหล ทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรรวม 16 โครงการ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 ซึ่งมหาวิทยาลัยได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่ด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาในการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตั้งแต่ปี 2547 รวม 10 โครงการหลัก 40 โครงการย่อยในพื้นที่บริการได้แก่จังหวัดสมุทรสาครสุพรรณบุรีและพื้นที่ฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร องคมนตรีบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันพร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรกว่า 400 คนเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยาลัย ช่วงบ่ายเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักศึกษา พร้อมเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการผลิตนักเทคนิคการแพทย์ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและการผลิตบัณฑิตดนตรีแบบบูรณาการเพื่อให้เป็นนักดนตรีมืออาชีพของวิทยาลัยการดนตรี องคมนตรีรับฟังรายงานสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะ และรับฟังสรุปกระบวนการยกระดับในสมรรถนะภาษาอังกฤษด้วยเทคนิคและวิธีการต่างๆให้แก่นักศึกษา องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปี 2567 ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2567 ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานที่ปรึกษา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการ มีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิแผนการดำเนินงานระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนธันวาคม 2568 การแต่งตั้งผู้ตรวจบัญชีและการออกงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของทั้ง 3 มูลนิธิในงานต่างๆเช่นผ้าทอกะเหรี่ยงผลิตภัณฑ์ข้าวไร่กาแฟน้ำผึ้งน้ำพริกและชุดเฟอร์นิเจอร์ไม้ มูลนิธิภูบดินทร์ดำเนินงานช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลไล่โวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกเป็นชุมชนอยู่ติดชายแดนซึ่งมีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศปัจจุบันดำเนินงานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรใน 5 หมู่บ้านให้ดีขึ้น
มหาวชรราช
ได้แก่บ้านสารวะบ้านไล่โวบ้านทิไล่ป้าบ้านปางสนุกและบ้านจะแก
ในการสนับสนุนโครงการพัฒนาชุมชนอีกทั้งการพัฒนา
โดยคำนึงถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพราะพื้นที่ดำเนินการเป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทยและเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่สำคัญ ส่วนมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ดำเนินงานสร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่าในพื้นที่รอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกประกอบด้วยจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และสระแก้ว ปัจจุบันร่วมกับชุมชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรต่างๆเพื่อสร้างความเข้าใจให้การช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาช้างป่าตามธรรมชาติบุกรุกหากินในพื้นที่การเกษตรของราษฎร หรือทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนอาทิเพิ่มถิ่นอาศัยของช้างป่าและสร้างแหล่งอาหารให้แก่ช้างป่าปรับปรุงคูกั้นช้างและแนวรั้วเพื่อสกัดกั้นช้างป่าดำเนินงานวิจัยสร้างต้นแบบชุดกิจกรรมการเรียนรู้พฤติกรรมช้างป่าเพื่อเผยแพร่และนำไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียน และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขังเช่นขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำกับโรงพยาบาลแม่ข่ายการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในเรือนจำและติดตามผู้ต้องขังพ้นโทษที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ไปติดตามและฟังสรุปผลโครงการทำนบดินคลองบางพ่อตาพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์และเยี่ยมราษฎรผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2550 ตามที่ผู้ใหญ่บ้านบางปรุขอพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ในปี 2552 กปร.สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จปี 2553 ทำให้ราษฎรมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคตลอดปี 193 ครัวเรือนและพื้นที่การเกษตร 772 ไร่ ยังช่วยชะลอการไหลลงสู่ทะเลและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวราษฎรมีรายได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วงบ่ายไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองศรีสุขอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นกิจกรรมฝายบ้านตาวันตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ประธานสภาตำบลคลองชะอุ่นขอพระราชทานช่วยเหลือราษฎร ปัจจุบันอยู่ระหว่างการออกแบบโครงการ ทั้งนี้คณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พิจารณาให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายบ้านตะวันฝายบ้านแสนสุขและฝายถ้ำน้ำลอดซึ่งเป็นกิจกรรมย่อยในโครงการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำซึ่งกปร.สนับสนุนงบประมาณปี 2566 ให้ก่อสร้างฝายบ้านตาวันพร้อมขุดสระเก็บน้ำแล้วเสร็จและส่งน้ำให้ราษฎรพื้นที่การเกษตรตำบลคลองชะอุ่นและใกล้เคียงแล้ว ส่วนฝายบ้านแสนสุขและฝายถ้ำน้ำลอดอยู่ระหว่างการดำเนินการ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ